3 สิ่งเอาชนะความกลัวนะคะ หลายคนรู้สึกว่าไม่มั่นใจตัวเอง ไม่กล้าเอาตัวเองออกมาอยู่บนโลกออนไลน์ ไม่กล้าสร้าง branding ให้ตัวเองนะคะ สิ่งนี้บอกเลยว่าหลายๆคนนะคะ ไม่ใช่เพียงแค่คุณที่ประสบปัญหาเดียวกัน การที่เราอะค่ะอยากออกมาอยู่บนโลกออนไลน์ อยากสร้าง branding อยากสร้างตัวเอง อยากเอาตัวเองนะคะ ออกมาทำให้ผู้คนเป็นที่รู้จักเนี่ยบอกเลยว่าไม่ได้ยากขนาดนั้น แต่ทำยังไงที่เรานะคะ จะเลิกตัดพ้อตัวเองจะบอกว่าเรามีต้นทุนไม่เท่าเขา เรามีการศึกษาน้อยกว่าเขา เราทำออนไลน์ไม่เป็น เราไม่เคย เราเป็นคนด้อยคุณภาพ เราเป็นคนด้อยค่านะคะ สิ่งแรกที่คุณต้องทำก็คือ หยุดหาข้ออ้างนะคะ เพื่อล้มเลิกความฝัน หยุดหาข้ออ้างที่จะล้มเลิกความตั้งใจของคุณแบบง่ายๆ ด้วยการที่คุณไม่รับผิดชอบนะคะ ด้วยการที่บอกว่าคุณต้นทุนไม่เท่าคนอื่น เพราะนั่นคือคำพูดของผู้อ่อนแอค่ะ ข้อที่ 2 หยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น วันนี้นะคะ ถ้าคุณบอกว่าฉันคือนางเอกนะคะ ฉันคือคนที่โดดเด่นบนโลกออนไลน์ ฉันคือคนที่โดดเด่นเป็นนางเอกบน Facebook ของฉัน นี่ก็คือการที่คุณนะคะ วางตัวเองให้อยู่ในตัวที่ดีที่สุด ตำแหน่งที่ดีที่สุดแล้ว คุณจะรู้สึกนะคะ จะพรั่งพรู จะแสดงออกเหมือนคุณเป็นนางเอกจริงๆนะคะ คุณรู้ไหมคะว่าคนที่เป็นนางเอกมีความมั่นใจขนาดไหน คนที่เป็นตัวสำรองนะคะ เป็นคนที่ action แบบไหน เพราะฉะนั้นการที่คุณนะคะ วางตัวเองตั้ง mindset ให้ตัวเองเป็นนางเอก คุณจะรู้สึกได้เลยว่าวันนี้นะคะ คุณโคตรเจ๋งเลย คุณโคตรสวยเลยนะคะ ข้อที่ 3 ค่ะนะคะ ให้กำลังใจตัวเองร่วมกับการที่จะวางเป้าหมายนะคะ ไปอยู่ในเลเวลที่ดีที่สุดของชีวิต วันนี้ถ้าคุณเอาจริงเอาจังคุณตั้งใจว่าโอเค เนี่ยแหละคือสิ่งที่จะสร้างรายได้ให้ครอบครัวของเรา เนี่ยแหละคืออาชีพในฝันของเราที่เราเนี่ยไม่ต้องอยู่ภายใต้อำนาจของหัวหน้าของทีมงานหรือว่าของเพื่อนร่วมงาน ฉันจะสร้างอาณาจักรของตัวเองให้ยิ่งใหญ่ แล้วก็เป็นที่รู้จักแล้วคุณนะคะ ก็เพียงตั้งเป้าหมายว่าสิ่งที่คุณอยากได้เนี่ยมีอะไรอย่าลืมให้รางวัลทุกๆครั้งที่คุณรู้สึกคุณนะคะ ได้ก้าวผ่านข้ามจุดเป้าหมายเล็กๆของคุณทะลุเป้าหมายเล็กๆของคุณแล้วคุณจะมีความสุขทุกจังหวะช่วงชีวิตที่คุณทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ เอาชนะใจตัวเองให้ได้นะคะเหนือสิ่งอื่นใดไม่มีใครนะคะ เอาชนะใจแล้วก็ทำลายความฝันคุณได้ ยกเว้นว่าเป็นตัวคุณเองค่ะ สวัสดีค่ะ